สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบาย การทำงานของ ESP32 นะครับ ของที่เราต้องเตรียมก็ต้องมี สาย USB บอร์ด ESP32 และสายตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็หลอดไฟทั้ง 3 หลอด แล้วก็เบสบอร์ดครับ
โอเคครับ วิธีการต่อนะครับ เราจะ ต่อสายกาว เชื่อมกับขั้วลบของเบสบอร์ดนะครับ สายกาวคือตัวสุดท้ายของบอร์ด ต่อไปเราจะต่อ สายเข้าไปในบอร์ด แล้วก็ดูตัวเลขว่ามันคือตัวเลขอะไรครับ แล้วก็มาต่อให้ขนานกับหลอดไฟ วิธีการต่อหลอดไฟคือเอา ฝั่งสั้นต่อให้ขนานกับ สายกาว แล้วก็ฝั่ง ยาวคือฝั่งบวกต่อให้ขนานกับสายที่ต่อมาจากบอร์ดครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราจะสร้างตัวแปรมา 3 อันให้ตรงกับหลอดจำนวนของหลอดไฟนะครับ แล้วกำหนดค่าตัวแปรให้ตรงกับ ของบอร์ดที่ผมเสียบไปนะครับ มันจะได้เป็น 16 17 แล้วก็ 12 ครับ ต่อไปคือกำหนดค่าของเวลา ต่อ 0.5 วิ เปิดตอนไหนปิดตอนไหนครับ 0.5 วิแรกคือหลอดไฟ 1 เปิด 2 3 คือปิด 0.5 วิที่ 2 คือหลอดไฟที่ 2 เปิด 1 กับ 3 ปิด 0.5 วิที่ 3 คือ หลอดไฟ 3 เปิด 1 2 ปิดครับ เดี๋ยวผมจะเปิด โปรแกรมให้ดูนะครับ โอเคครับ รันแล้วครับ มันจะได้แบบนี้ครับ ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์ thank you.